เออใครมาวะ มีใครมาหา <coughs> เดี๋ยวนะแป๊บนึงหันมาได้ดิ เออเดี๋ยวใส่เสื้อผ้าก่อนนะ วันวันนี้ทำไมมัน งานมันเยอะจังเลย สวัสดีครับทุกท่านขออนุญาตใส่เสื้อใส่ผ้าอาบน้ำมือเสร็จเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ กรมคุมประพฤติมาหา โต้งขาล็อกนะฮะ ออกไป พูดคุยกับเขาก่อน อ่ะ มาเรื่องอะไรครับ
เรื่องน้องที่เขาทำ
อ่ามามาถ่ายคลิปหน่อยดิ ดูดิว่าเจ้าหน้าที่เขาจะแบบไหนอย่างไรเพื่อความชัดเจนอธิบายมาเลยผมก็อยากรู้เหมือนกันมันมายังไงเนี่ยมี อี เอ็ม ติดขาเนี่ยเอา ชี้แจงเลย คนงงทั้งประเทศ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงก็โทรมาหาผม อ่ามีอะไรครับว่ามา อ่า
ครับพอดีเนาะ
อ่าก่อนอื่นสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
แนะนำตัวหน่อยผมจอห์นนี่มือปราบนะครับเจ้าของทุ่งนาผืนนี้
ครับ
อ่ามาจากที่ไหนครับ
เราก็บอกก็เดือกัน
อ่าว่ามาเลยว่ามาเลยมาถูกต้องไม่ต้องอายพูดจาดีก็ไม่ต้องอายเราเป็นข้าราชการเหมือนกันผมก็
ชี้แจง
ก็
ข้าราชการ
มาจากคุมประพฤตินะครับ
อ่ามาเรื่องอะไร
ก็มาเรื่องน้องเขาติด อี เอ็ม
อ่ายังไงต่อ
พอดีว่าทางน้องเขาทำแท่นชาร์จหาย
อ๋อ
ผมก็ทางกรมก็เลยแจ้งมา
อ่า
ว่าน้องน้องเขาสัญญาณหาย ก็เลยจะมาก็เลยเดินทางมาหาน้อง
อ่า อ่าเพื่อที่จะ
ก็ว่าวันนี้จะพาน้องก็ไปถอดเพราะว่าตัวอะไหล่มันมันถอดมันหายไปแล้วมันก็ต้องหาตัว
อ่า
แจ้งความ
เสริม
อ่า
ต้องไปแจ้งลงบันทึกประจำวันว่าเป็นทรัพย์สินของหลวง
แล้วก็ต้องแจ้งลงบันทึกประจำวันด้วยว่าของสูญหายเพราะมันเป็นของราชการนะ
อ่ารู้รู้รู้อ่า
ครับเสร็จแล้วว่าวันนี้จะถอดถอด อี เอ็ม ให้น้องเขาเลย
อ่า
เพื่อจะได้น้องเขาสะดวก เพราะว่าถ้าหาตัวอะไรมันก็ต้องรอ
ตามหลักแล้วที่ในการถอดเอ่อในการควบคุมเขานี่จะต้องถอดเขาวันไหนฮะ
วันพุธครับ
วันพุธใช่ไหม
ใช่
ตามตามตามระเบียบใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ แต่ว่าวัน
แต่เมื่อคืนเห็นมันบ่นกับผมอยู่ผมก็เดินหาทั่วทุ่งนาเมื่อคืนก็หาไม่เจอ
ใช่
อ่าก็เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ก็โทรมาอยู่นะครับก็บริการถือว่าโอเคอยู่นะ
ครับ ครับ
นะพอสัญญาแบตเขาหมดทางเจ้าหน้าที่ก็โทรมาตรวจสอบ แต่พอดีผมนั่งอยู่เขาพอดี
ครับ
ก็คือเดินหาของช่วยเขา
อ๋อครับ
อ่าก็ถือว่าโอเคเลยเจ้าหน้าที่คุมประพฤติใช้ได้เลยครับอ่าจริงๆแล้ว ก็ไม่อยากให้มีเรื่องราวเกิดขึ้นแบบนี้ในสังคมไทยเรานะไอ้พวกยาบ้ายาเสพติดพวกนี้นะพี่นะ
ครับ ครับผม
เออแต่เมื่อในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้ว คุณก็ไม่คุณไม่ละเมิดศาลถูกต้องอ่าคำสั่งของเจ้าหน้าที่ถูกต้องเขาก็ใส่แล้วก็อยู่ในความควบคุมดูแลของตอนนี้ถือผมว่าผมเป็นผู้ปกครอง
ครับผม
อ่าผมเป็นผู้ปกครองก็ดูแลอยู่ก็อยู่กับจอนนี่มือปราบไปแหละยิ่งถ้ามันผิดมาผมหวนหนักกว่าอีก ต้องขอบคุณพี่เขาที่เขาลงมาดูแล
ครับผม ขอบคุณมากครับพี่
แล้วไม่มีเครื่องมาอันนี้เหรอครับพอดีวันนี้ว่าจะพาเขาไปธุระ
โอ้
มีมีเครื่องมาถอดที่นี่เหรอครับ
มันต้องถอดที่มันต้องไปปิดระบบ
มันมันมันต้องถอดที่สำนักงาน
เอาแล้วใครจะไปรับไปส่งเขาอะครับ
ที่นู่น
เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวเรารับไป
เรา
แล้วมาส่งไหม
ครับ ก็
ขากลับ
อ้าวแน่แน่
ให้
ขากลับ
เดี๋ยว
กลับ
แน่
จะให้
ก็ได้นะ
นี่เนี่ยปัญหาแบบนี้อีกแล้วประเภทปล่อยแบบไม่นั่นนะ
ไม่ไม่ไม่ครับ ไม่ได้ปล่อยครับไม่ได้ปล่อย
ไม่ไม่เดี๋ยวจะคุยคุยกับ
เออไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยว
รับอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาครับ
เวลาจับจับหอดบ้านเวลาปล่อยก็หอดแต่ปัญหามาสิไปใส่เองสิล่ะปัญหามัน
ไม่ไม่
ถาม
เป็นอย่างนี้
ไม่ครับ
ว่าตัว จะกลับมาที่นี่ ใช่ไหมเออจะอยาก
แต่แต่ต้องถามว่าเจ้าตัวจะจะมาอยู่ที่นี่ไหม
จะมาอยู่ที่นี่ครับ
เออมันจะเป็นศิลปิน
ถ้ามาที่นี่ก็เดี๋ยว
อ๋อ
เออมันจะเป็นมันจะเป็นขาขาล็อกมองขาล็อกนี่เขา
ผม
ได้ยินครับได้ได้อยู่ดูดูยูทูบอยู่ครับ
<laughs>
เอ้แต่ผมต้องขอบคุณนะครับชื่นชมเจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤติอ่าทุกๆท่านและคุมประพฤติจังหวัดอุบลนะครับที่ดูแลเป็นห่วงเป็นใย
ดู
อ่าผู้ได้รับการ พักโทษเขาเรียกพักโทษในลักษณะนี้เออ
ไม่ใช่ครับ
ผู้เข้ารับการตรวจ
เขาเรียกอะไรนะ
เขาเป็นช่วง
พิสูจน์ครับ
ผู้ได้รับการตรวจพิสูจน์นะฮะแต่จริงๆแล้วก็ผมบอกตรงว่าโต้งเนี่ยหลังจากหลังไมค์นะฮะได้คุยและสอบถามกัน หากเอ่อไม่ได้มาเจอผมนะครับก็ดูแลน่าจะกับวงจรเดิมนะฮะ น่าจะเต็มร้อย <laughs> เต็มแม็ก ดูแล้วน่าจะเต็มแม็กเออทรงนี้นะฮะ
ก็ถ้ามันมาเจอพี่ก็น่าจะ
เออ ดีขึ้นน่าจะดีขึ้นอ่า
อาทิตย์หนึ่ง ไม่ถ้าไม่มาเจอที่นี่ตอนนี้ก็คงอีกอาทิตย์หนึ่งก็ต้องไปแล้ว
แน่นอนแน่นอน
กลับเข้าสู่ระบบ
ไม่ใช่เครื่องหายไม่ไม่ไม่ใช่ว่าแบตหมดนะพี่ถ้าไม่เจอผมนะฮะ
ครับ
น่าจะชั่งกิโล <laughs> อ่าโอเคก็คือจำจำเป็นต้องเอาไปใช่ไหมพี่
พาไป
ใช่ครับ
เอาโอเคฝากมาส่งเลยนะพี่นะ
ได้ได้ครับได้
มาส่งเลยนะ
ได้ได้ครับ
ได้
อ่า
เดี๋ยว
ครับได้
เพราะว่าผมมีธุระจะต้องพาน้องเขาไปทำอ่ากิจกรรมบางอย่าง
เอามา
ได้ครับได้
นะฮะ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสังคม
ครับ
นะครับอ่าได้คุยกันไว้แล้วมีเอกสารอะไรมาเนี่ยฮะ
ได้
อันนี้เป็นเป็นพวกเอกสารสำนวนของเขาครับไม่มีอะไร
อ๋อ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพาน้องเขาไปลงบันทึก
อ๋อ เขาไม่ธรรมดาครับเขาแหกแหกหักเรือนจำมาแล้ว <laughs> ไม่ธรรมดาปีนปีนเรือนจำเอ่อแม่พริกนะครับลำปางใช่ไหมที่ไหนนะ
ไม่พี่ แม่พี่ลำปางนี่ผมผมไม่ได้หนีเรือนจำเลย
อ่าแต่ยังไงก็ตามนะครับไม่สนับสนุนให้คนทุกคนยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับไม่ดีเลยนะครับไม่ดีและหลายๆคนที่ได้เคยมีเรื่องราวแบบนี้ครับโอกาสทางสังคมเขายังต้องการ พวกท่านอยู่นะครับให้ท่านเป็นคนดีนะครับผมต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆจากเจ้าหน้าที่นะครับที่ ควบคุมวันนี้พี่ๆเขามาอ๋อผมเข้าใจแล้วครับ เมื่อคืนไอ้ไอ้นี่ฮะ อี เอ็ม เขาเครื่องไอ้มันดังแล้วก็ที่ชาร์จแท่นชาร์จหายน้องมันก็บอกผมอยู่ก็เดินตามหา
ยัง ใช่ใช่ ครับ
นะฮะแต่ปรากฏว่าก็หาไม่เจอก็ถือว่าใช้ได้มากเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนที่ตรวจพิสูจน์ใส่ อี เอ็ม นี่ฮะถ้าเจอมาตรการแบบนี้ทางเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานนะครับเขาก็ควบคุมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหลายๆคนที่ใส่ อี เอ็ม แบบนี้ครับอย่าละเมิดนะครับอย่าไปทำไม่ดีนะครับอ่า ครบการพิสูจน์ตัวเองครบการรายงานตัวก็ไปรายงานตัวตามที่ต้องการตามที่นั่นนะครับอ่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมื้อนี้มึงกลับไปก็เพิ่น
ครับ
อ่าไปย่าวอแล้วสิกลับมา
กลับมาแล้วเนาะก็กลับมาขายตัวกลับมา
แน่ก็มาค่ายอ่า
สกัด
ปากตรงนี้อย่า เอ็ม อี เท่าไหร่นะ
เอ็ม อี เจ็ด ครับ เอ็ม อี เจ็ดครับผม
วันนี้ เอ็ม อี เจ็ด จะต้องเข้าเข้าหน่วยงานก่อนนะครับไปรายงานตัว กูละเหนื่อยเมื่อยนะมึงเว้ยแบบศิลปินใหญ่เอ้ยขวางเว้ยอ่ะพี่ขอบคุณหลายๆเด้อ
โอเคครับครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบพี่
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อ่าผม
ครับ
พี่จอนนี่
ไปเอา
ครับ
มากนะครับ
ติดมือ
ครับผมก็ต้องขอชื่นชมพี่ๆทุกคนนะอ๋อเข้าใจแล้ว
ครับผม
ไปเอาอุปกรณ์ครับ
ว่าเรื่องเรื่องอันนี้นะ
ใช่ครับ
อ่าก็เดี๋ยวเอาไปตอนนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่าก็เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวเอาอุปกรณ์อะไรแล้วก็เดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวเอาเอาอุปกรณ์เครื่องครับ
ครับ
ต้องอ่านี่ต้องใส่กลับมาอีกไหมพี่
ลงลงบันทึก
ไม่
อ่
ไม่ไม่
ไม่
าเป็นอิสระถ้ามึงกลับมาวันนี้กูฉลองใหญ่เป็นอิสระเด้อ
แสดงว่า
พ้นพ้นจากการมีห่วงขาล็อก
แสดงว่าผม
กลับมาพี่ๆเขา
พาไปถอดตรงนี้
พาไปถอด
ผมไม่ไม่ไม่พี่
เนี่ย
แล้วชื่อผม
อะไรนะ
ยัง
โต้งขาล็อกเหมือนเดิม
ยัง ยังไม่ต้องหาลอกนะ
เอ อเพราะชื่อนี้มันติดหูแล้วน้องเออแต่ที่สำคัญเนอะ
ครับ
ถึงแม้ว่า ภาพวันนี้มึงอาจจะไม่อยู่กับพี่
ครับ
สมมติว่าภาพภาพนี้คลิปคลิปนี้มึงไม่อยู่พี่การที่มึงได้ถอดหรือใครก็ตามได้ถูกถอดเครื่องเครื่องนี้ออกใช่ว่าจะกลับไปสู่วงจรเดิม
ใช่ครับ
ฝากไปถึงทุกคนนะครับ
ใช่ใช่ใช่พี่
ได้ ถอดเครื่องแล้ว กลับตัวมาเป็นคนดีได้นะน้องๆกลับตัวได้นะครับมึงเหมือนกัน
ใช่พี่
การมึงได้ถอดแล้วมึงต้องกลับตัวมาเป็นคนดีถือว่าเปิดประตูเข้าสู่สังคมที่ดีแล้วกัน
ใช่ ใช่ครับ
กลับไปหาพีพีเพิ่นเพิ่นถอนให้แล้วก็กลับมา
ครับ
โอเค
เดี๋ยวไปมาครับเรา
ครับ
อ่ามีเงินติดตัวไปวะเอาบ่มี
ไปส่งมาส่ง
อัน
โอ้ยากกูอีกคุย
ผม
หาเธอมึงจะซื้อสูบยาเอากูมีสองร้อยเอาไป
ครับ
เออบ่เป็นหยังไอ้เพิ่นไปถอดข้าวเดียวแล้วเพิ่นมาส่ง
ครับ
ครับ
อ่าอ่าโอเค อ่า ครับพี่ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวขออนุญาตผมเลี้ยงกาแฟหน่อยนะเดินไปที่นั่นเลยเดี๋ยวผมสั่งลูกน้องให้หนึ่งสองสามสี่โต้งไปสั่งกาแฟสี่เอ่อชาชามะนาวสี่แก้วบอกของพี่จอนนี่จวดเลย
อุปกรณ์ด้วย
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
มาก
สวัสดีครับพี่เป็นกำลังใจทุกท่านในการของเจ้าที่คุณผู้เช่นกันครับก็วันนี้ครับก็ต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ผมก็ตกอกตกใจนะครับก็เลยต้องถ่ายคลิปไว้หน่อยนะครับเพื่อดู
มากครับครับครับสวัสดีครับครับ
ทีนี้เดี๋ยวไปผมไปดูอุปกรณ์
ว่ามาตรฐานของการทำงานจะเป็นอย่างไรโอเคก็ทุกอย่างก็ตามรายละเอียดของคลิป
ครับ ใช่
สามตีหนึ่งตี
อ่า
โอเคแล้วครับ
สองผมก็ต้องมา
ทุกอย่างก็ตามละเอียดของคลิปนะครับต้องขอบคุณทุกท่านก็ฝากไปถึงเยาวชนทุกๆคนที่หลงผิดนะครับฝากไปถึงน้องๆจากหลายๆคนนะครับที่กำลังคิดผิดนะฮะ ก็ขอให้กลับเนื้อกับตัวเป็นคนดีนะครับ คิดดีทำดีเพื่อแผ่นดินประเทศชาตินะครับพี่จอนนี่เป็นกำลังใจให้ หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจความรู้สึกผมหรอกครับ ชีวิตผมมันผ่านโลกสีดำและสีเทามาเยอะ ผ่านปัญหาสังคมมาเยอะ เจอมามากมายเข้าใจและวิเคราะห์ ได้แล้วว่าปัญหา อาชญากรรมที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ มันเริ่มต้นจากตัวบุคคล นะฮะ บางคน อยู่ในสังคมที่เจอปัญหา ก็เลยต้องกลายเป็นปัญหา บางคนเจอเพื่อนฝูง ที่พาสร้างปัญหาก็ต้องเป็นปัญหา นะครับ อย่างวันนี้ไอ้โต้งขาล็อกนะครับก็เพิ่งวันนี้ก็จะได้ไปถอดเครื่อง อี เอ็ม ออกจากขานะครับ ผมก็ หวังว่า ผมจะปลูกฝัง ให้เขาเป็นคนดีและหวังว่าเขาจะสำนึกตัวเป็นคนดีเพื่อตอบแทนในสิ่งดีๆที่ผมให้เขา นะครับให้โอกาสให้น้ำใจให้กำลังใจเขานะครับ ให้ที่อยู่ที่กินที่นอนเขาให้เงินทองเขาใช้นะครับก็ฝากไปถึงน้องๆเยาวชนทุกๆท่านทั่วประเทศไทยนะครับ นะฮะ คิดจะทำอะไรตั้งสติให้เยอะนึกถึงหน้าผู้มีพระคุณคนที่เรียกว่าแม่ วันหนึ่งที่เรายืนอยู่บนหลักประหาร คนสุดท้ายที่จะได้ไปเอาข้าวให้เรากินก็คงไม่ เป็นใครนอกจากแม่ นึกถึงหน้าแม่ไว้เยอะน้อง บางคน ด้วยประสบการณ์ของพี่ที่จับกุมมาบางคนอยู่ในเรือนจำ อ่ามีแต่บอกว่าพี่ถ้าผมย้อนได้วินาทีนั้นผมไม่น่าที่จะนั่นเขาเลยไม่น่าที่จะลงมือเลย เวลามันย้อนกลับไปไม่ได้แต่หากยังมีเวลาไว้อยู่ในมือ คิดดีตั้งสติทำดีครับใครไม่เห็นฟ้าดินเห็นคนไม่เห็นเทวดาท่านเห็น ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปครับเดี๋ยวก็ให้ไอ้โต้ง นะครับไปกับทางเจ้าหน้าที่เขาเดินทางไปปลดเครื่องอ่า พัฒนาการ อี เอ็ม นะครับที่ห่วงขานะฮะอ่าก็เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับฝากเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ ขอทุกท่านพบแต่ความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปครับจากใจจอนนี่มือปราบครับสวัสดีครับ